Good.
โธ่เว้ยขนาดตู้ขึ้นหลังรถตู้กลับบ้านยายแม่ชีฟิลิป้ายังเห็นเราอีกเฮ้ย ไม่เป็นไรเรากลับมาครั้งนี้เพื่อนวิลเลียมนั้นติดต่อเรามาแล้วเพื่อนวิลเลียมเพื่อนมือสีน้ำเงินบอกว่าได้เปิดบังเกอร์ลับข้างหลังห้องเราไว้ ห้องนี้งั้นเหรอมีบังเกอร์ลับด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย จริงๆด้วย เฮ้ยยายแม่ชีอย่ามาทำเองแถวนี้ เฮ้ย โอ้มีล็อกปิดไว้เพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวนะ วิลเลียมยังบอกอีกว่ามีภารกิจจากท่านเทพธิดาเขาจะคอยช่วยเหลือเรา ใครคือเทพธิดากันล่ะ เฮ้ย ประตูอะไรหน้าตาน่ากลัว <laughs> เฮ้ยเนี่ยเหรอบังเกอร์ลับที่ว่าและนี่คือ แท่นโพเดียม โอ้โหนี่สินะคือภารกิจ จากองค์เทพธิดาที่จะคอยช่วยเหลือมวลมนุษย์อย่างพวกเรา โอเค และนี่คือเราต้องรวบรวมชิ้นส่วนหน้ากากมาเพื่อที่เราจะปลดล็อกหน้ากากวิเศษเอาไว้ช่วยเหลือเด็กคนอื่นที่ถูกจับ จับเฮ้ยเยเมชีแกมันชั่วร้ายจริงๆและนี่คือโพเดียม ต้องวางถ้วย magic cup ใช่ไหม นี่ไงถ้วย magic cup ถ้วยน้ำมนต์วิเศษเยเมชีแกกลัวถ้วยนี้ใช่ไหมเดี๋ยวฉันเอาไปปาใส่แกก็ได้ <laughs> เอาละ ท่านเทพจะให้ภารกิจอะไรแกเรา ภารกิจอะไรอะ ภารกิจแรกของเรา คือ เฮ้ย ประตูสีเขียว เดี๋ยวนะประตูนี้ประตูนี้เราเคยเห็น มันอยู่ทางไปที่ชั้นเรียน โอเคทางไปชั้นเรียน โอ้ มันล็อกไว้ต้องใช้กุญแจ ได้ดิเพื่อนเอาละ คอยดูเถอะนะเยเมชีตอนนี้ฉันกับวิลเลียมเพื่อนมือสีฟ้าของฉันร่วมมือกันแล้ว เราจะทำภารกิจและปลดล็อกหน้ากากวิเศษ เอา มันไม่ใช่แค่เรานะที่ถูกจับมาแต่ยังมีเด็กคนอื่นอีกเยอะแยะที่ยังถูกขังอยู่เราจะหนีไปคนเดียวอย่างนี้ไม่ได้ มันเห็นแก่ตัวเกินไป โอ้ยเห็นแก่ตัวก็บ้าแล้วเห็นแก่ตัวก็บ้าแล้วอยู่ข้างหลังตูเนี่ย
Lord knows I don't want to start chasing you around the gym as well.
อยู่ข้างหลังตูเนี่ยโอ้ โอ้มันก็ใกล้เกินไปมันก็ใกล้เกินไปเยเมจีเฮ้ย เยเมจีแก่หน้าตาน่ากลัวกว่ายายฉันอีกจะบอกให้ ยายฉันน่ารักกว่าเยอะ เราต้องหาฟิว เจอแล้ว มันไปทางไหนวะ โอ้ขนลุกเลยตอนมันไล่ สักใกล้เลยเมื่อกี้ เอาสักใกล้เลย เอาล่ะเยเมจีแก แกโดนเฮ้ยเอา
Don't think I haven't heard that.
โจเอ้ยแล้วจะปาทำไมเนี่ย ฟึบไปแล้วจ้าไฟแดงไล่หลัง <laughs> ตูโอ้ย เดินตามเลยวะ
What are you doing? Come with me.
มันเดินตามเลยวะโอ้ยตูก็ไปเฟี้ยงอะไรก็ไม่รู้เรื่องตอนแรกไหนกุญแจกุญแจสีเขียวดวนจีเลยจ้า
What was
โอ้ยตื่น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 เอาละ ในห้องสีเขียวฉันเห็นอยู่นี่ไง แล้วเพื่อนยังบอกอีกว่าได้ปลดล็อกทางลับตรงสวนหลังข้างหลังแถวนี้ใช่ไหม ที่มันจะช่วยเหลือเราในการคราฟนี่ไง โอเค
You forgot something.
เครื่องนี้ใช่ไหมจะคอยช่วยเรา
Here for a minute.
จ้าเยไม่จี จ้า จะไล่ผมอยู่อย่างนี้เหรอ ไปดิฟึบ เฮ้ยมีป้ายอยู่ตรงนี้ เยเมจีมา แล้ว
Lord, please help me with this disrespectful child.
ตูไม่อยู่แล้วจ้าตูไม่อยู่แล้วเฮ้ย มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ยทางตันทางตันเฮ้ยมีมีทางรอดอยู่ฟึบ ฟึบ เอาละตอนนี้ภารกิจ เฮ้ยเรายังไม่มี quest เลยดีว่าใครใครจะลงถือก่อนเจบีจีหรือฉัน quest ฟึบเอาโหจับออกไม่ได้เดี๋ยวนะมันมี quest มันมี quest อยู่เยเมจีเยเมจีจ๋าตึ๊ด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 แผ่นป้ายครับแผ่นป้ายครับโอเคได้แล้ววู้ นี่เหรอที่จะทำตุ๊กตาตุ๊กตาดีใช่ไหม คือที่จะช่วยเรา เฮ้ยนั่นน่ะ นั่นไงชิ้นส่วนหน้ากาก เห็นแล้วชิ้นส่วนหน้ากากอยู่ตรงนั้นต้องใช้ตุ๊กตาเดินขึ้นไปโอเค พอเราเดินขึ้นไปเองไม่ได้เอาลงสิ <laughs> ครับก่อนครับก่อน เอาละ นี่คือจดหมายที่วิลเลียมบอกมาโอเคอ่านคร่าวๆไปก่อนถูกไปก่อนแล้วจ้าฟึบ อันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมเครื่องครับ ฟึบโอเค เราต้องใช้รูเบิร์ตรูเบิร์ตตุ๊กตา
The Lord shall guide my righteous wrath.
รูเบิร์ตตุ๊กตาแล้วก็ แล้วก็เฟือง โอ้ยยังตามมาอีกอ่ะ ฟึบ อย่าไปจีใจร้ายมันจะเดินตามไปถึงไหนวะ โถ่เว้ยตูขี้เกียจวิ่งหนีแล้ว หมอไปมันจะได้ไม่เห็น ไม่เห็นก็บ้าแล้วไง
Lonesome slob.
ไม่เห็นก็บ้าแล้วเดี๋ยว
Altar boy.
<laughs> ขอดูจดหมายก่อนขอดูจดหมายก่อนฟุบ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 ห้อง สาม เอ และ หก เอโอเค
Prepare for a lesson in humility.
ปุ๊บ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 แล้วก็ในโรงยิมในโรงยิม มีของที่ซุกไว้อยู่ ปุ๊บ ไหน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  โอ้ยเอา ไปตกซุก โอ้ยอันนี้ต้องใช้โค้ดต้องใช้โค้ด เอาละไปดูห้อง สาม เอ หก เอ ปึ๊บ ตอนนี้เราต้องทำภารกิจโอ้โหมือสีฟ้าแปะเต็มเลยเพื่อน ฟึบห้อง สาม เอ มีโค้ดอยู่ นี่สินะ เราเรามาดูต้นทางไว้กับวิลเลียมแล้วมันต้องใช้หนังสือไงวิลเลียม ต้องหาหนังสือของแม่ชี แล้วก็ห้อง หก เอ ใช่ไหม มาสิจ๊ะแม่ชี มาสิจ๊ะแม่ชีจ๋า ผมทำของตกอ่ะ ผมทำของตกอ่ะ ห้อง หก เอ นี่ไง ฟึบ ตรงนี้มีเฟืองอยู่ เอาละต้องใช้ของ อย่าไปฉี่อยู่ตรงนี้ เราต้องกลับไปที่ยิมก่อน ของทุกอย่างมันอยู่ในยิมไง เฮ้ย เบชีมันจะมาทางนี้ไหมมีตู้นั้นต้องใช้โค้ดเอาละ ลูกงี้มาดูไว้กับวิลเลียมก่อนก็ดี หาโค้ดก่อนในโรงยิม ไหนโค้ด ฟึบฟึบนี่ไงโค้ดโอเค แล้วก็หนังสือ เฮ้ยนี่หนังสือแม่ชีจะเป็นสีดำเอาละ คัมภีร์ของแกใช่ไหมที่เก็บเก็บซ่อนของไว้ มันจะมาทางนี้ไหมเนี่ย แล้วก็ตู้โค้ด โอเคเฮ้ยตุ๊กตา
Who's doing?
แม่ชีอยู่ทางไหนวะ แม่ชีจะมาจากทางไหนวะ เราเจอหนังสือแล้วเฮ้ย ตุ๊กตาน้อยสุดน่ารัก ไปก่อนนะช่วยฉันก่อน เสียวเว้ย ฟึบ ของสามอย่างได้ตุ๊กได้ตุ๊กตาแล้วขาดโรเบิร์ตแล้วก็เฟือง
Go back to your room.
โอ้ยเจ้านี้ก็เห็นตูจังเลย ขยันเห็นตูจังเลย มาดิ มาดิเอ็มจีมาสิ <laughs> ขึ้นมาสิเฮ้ยขยันเห็นตูซะด้วย
Lord, give me strength to hunt this abomination.
ขึ้นไปแล้วแกขึ้นไปแล้ว เราต้องรีบหาหาของหาของหาของมีของซ่อนอยู่ในยิม ที่จะช่วยปลดล็อกไอตัวนาฬิกา ในนี้ นี่ไง โอเค มือสลักหมุน เอาละไปไปยาวแล้วเดี๋ยวค่อยมาเอาหนังสือทีหลัง
Stop behaving like a little child.
ฟึบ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 อ้อมอ้อมอ้อม รอบหน้านะตูจะมาเทส จะมาดูที่ดูทางกับวิลเลียมไว้เราจะได้เร็วกว่านี้มาถึงหาของเลยเวียงของเลยฟึบเอาละ นี่ไงเยเมชี ฟึบโอเคได้เฟืองแล้ววู้ ทำเสียงด้วย แม่ชีมาแน่แต่ไม่รู้จะมาทางไหนแค่นั้นแหละ ซ้ายขวา ฟึบ ขอบคุณสิ
How many times do I have to hit you with my hammer?
ขอบคุณ สิที่มาทางเนี้ย เฮ้ย แกจะเห็นปะวะ แกจะเห็นปะวะไอ้โอ้โหเดินติด <laughs> เวลารีบแล้วตัวเดินติด
Do you think I won't find you?
โอ้ โห
Take care of your shadow.
เถื่อนจัดเลยอะ นี่เราต้องเอาหน้ากากด้านบน ไม่มีปัญหาเราต้องรีบครับตุ๊กตาก่อน ชาแวบ ทางนี้สินะ ฟึบใส่เฟือง โอเค แล้วก็ชิ้นส่วนสุดท้ายรูเบิร์ต มีเสียงไก่ด้วย ฉันเห็นหนังสือสีดำแล้ว นี่
Hear ye, hear ye. What sorcery is this?
มาแน่ มาแน่เยไม่ชี เยไม่ชี มาสิ ไหนๆก็จะมาแล้วนี่ โอ้โหเดินตามหลังตัวมันเลยดีกว่า ฟึบ โอ้ยไม่เห็นเว้ยไม่เห็นเว้ยไปละ เอา เราจะได้ชิ้นส่วนสุดท้ายแล้วในนั้นคงมีรูเบิร์ตซ่อนอยู่สินะวิลเลียมถ้านายรู้ทำไมนายไม่ทำเองวะทำไมต้องให้ฉันโอ้โห ไหนๆนายก็เดินมาแล้วทำไมไม่ทำล่ะเฮ้ย นี่ไงได้แล้วทางลับเปิดเรียบร้อยวู้ โอ้โหไดนาไมต์เต็มไปหมดเลย เราขอหลายๆอันได้ไหมเพื่อน เราขอหลายๆอันได้ไหม มันไส้แม่จีน่ะ ขอวีดบึ้มแม่จีแล้วหน่อยได้ไหม ฟึบ วู
Little sinner!
้ อย่ามาเจอกัน อีก
Give me back the dynamite immediately!
ฟึบ โอ้โห
Even Lord deadly consequences of playing with something so dangerous!
พลิกพลิก พลิกเอาละ มาสิจ๊ะแม่จีจ๋า
<gasps> Baphomet, grant me strength in this moment of uncertainty.
อะไร เก็บไปพูดอะไรบาฟูเมนอะไร อะไรของแก นี่ฉันเองปามี่นะจ๊ะไม่มีหรอกบาฟูเมนอะไรของแก เฮ้ยยิแม่จี มาสิ มาสิจ๊ะ ทางนี้สิจ๊ะ <laughs> ฟึบนี่ไงฉันไม่รู้หรอกนะใครคอยช่วยเรา แต่รีบเลย ช่วยขาตุ๊กตาให้ตูก่อนจะโดนตีได้ไหม <laughs> ให้ไวเลยใครคอยช่วยเหลือเราอยู่เนี่ยข้างล่างนี้มีใครอยู่ ตูอยากโดดลงไปเลยได้ไหม ได้แล้ว แอบไป เงียบๆ เร็วๆๆๆ
Lord Baphomet, preserve us.
ไม่เห็นตูทำไมวะ
Protect this holy place.
ฟึบ เอาละ เอ้า โถ่เว้ย <laughs> มาเดินชน มาเดินชนปูนน่ะ
You for a holy reckoning!
<laughs> โอ้ยดูน้อย โถ่ต้องใส่ไดนาไมต์มาอีก ทำไมแกเดินชนปูนแล้วไอ้นี่เลยวะเออโอ้ยเมจีเมจีครับเมจีครับโอ้โหทำไมตัวสูงจังเลย อื มฉันบอก
Running won't save you from divine judgment.
ฉันถึงบอกว่ายายฉันน่ารักกว่าเยอะ โอ้ย ต้องโหลดอีกครั้ง ฟึบ
Repent, child,
เฮ้ย หรือว่าเอาไปโหลดได้เลย
sins are exposed.
หรือว่าเอาไปใส่ได้เลย ฟึบ คงไม่ต้องเอาลงไปคราฟอีกครั้งก็ได้ใช่ไหม ไหนลองเอาไปใส่ดิ โอ้โห เดินชนกำแพงปุ๊บตุ้มเลยอะ
The walls won't
คือมันต้องไม่โดนอะไรเหรอ
heavenly discipline.
ไหนโรเบิร์ต เราต้องทำไงอะ อ๋อ อย่างเงี้ยเหรอ ได้แล้วได้แล้ว เอาละรู้ละ รู้ละ ฟึบ <laughs> มัวแต่เล่นอยู่เนี่ย เฮ้ย ไปเอาหน้ากากเถอะโถ่เว้ย ปล่อยเมจีมันไป ไปตัวบึ้มมันก็ได้ ไป ไปเอาหน้ากากก่อนตอนนี้ หน้ากากอยู่ด้านบน เราต้องรีบเลย รีบเลย ฟึบ ขึ้นทางนี้ โอเค ก่อนจะใช้ตุ๊กตาเราต้องหลบซ่อนก่อน ไม่งั้น จังหวะที่เราควบคุมตุ๊กตา มันมาแน่ เดินทางนั้นใช่ไหม มันจะเดินไปได้จริงเหรอ ฟึบ เอาละ ไป ไป ตุ๊กตาน้อย สุดน่ารัก ขึ้นเดี๋ยวนี้ เออเดินดีๆอ่ะ อย่าโดนอะไรนะฉันขอร้อง <laughs> เออเดี๋ยวแกบึ้มแบบเมื่อกี้อีกอะ เอ้ยโอ้โห โอ้โหทางโอ้โหทางโคตรคดเคี้ยวเยเบจีมาแล้วฟึบฟึบโอ้ ยดูทางเขา โอ้โห ฟึบอย่างกับรถแข่งแล้วก็พร้อมวิทย์บึ้มวู้ฮู้ เดชิตส่วนหน้ากากแล้ว มาดิจ้า
Lord, help me recover this lost soul.
มา สิจ้าแม่ชีจ๋า จ้าเอ๋ผมอยู่นี่ <laughs> ผมอยู่นี่จ้า ผมไม่บึ้มแม่ชีก็ดีแค่ไหนแล้วนะ ผมไม่บึ้มแม่ชีก็ดีแค่ไหนแล้วอย่ามาห้าวหาญกับผมเพราะฉะนั้น ผมจะเอาชิ้นส่วนหน้ากากไป ให้วิลเลียมเดี๋ยวนี้ อยู่ไหนล่ะ ฟึบ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าแม่ชีถือว่าวันนี้รอดตัวไปเอ้ยเอา เอาเฮ้ย เอา อะไรวะ โอ้โหปิดประตูทีก็ชอบแบบโอ้โหประตูตีหน้า เอาละต้องรีบเอาชิ้นส่วนไปที่หลังบังเกอร์ บังเกอร์ลับ ไม่มีปัญหา ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบก็บ้าแล้วโอ้โห แม่ชีวันนี้รอดตัวไปนะรอบหน้าแกไม่รอดแน่บอกเลย รอบหน้าฉันจะเล่นแกแน่ เอาละแล้วชิ้นส่วนแรกชิ้นส่วนหน้ากาก มีตั้งหกชิ้น มาแล้วจ้า ฟึบ เรียบร้อยวู้ ถ้วยเวทมนต์ไปไหนอะเฮ้ยถ้วยเวทมนต์ อย่าเพิ่งไป ไปซะแล้ว ฮะ what เอา ถ้วยเวทมนต์ไปแล้วแล้วผมต้องทำยังไงล่ะเนี่ย